สวัสดีค่ะมารีวิวสาขาราชเทวีนะคะ วันนี้มีชุดมานำเสนอสี่รุ่นด้วยกันนะคะ มีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นที่ลงซ้ำแล้วก็รุ่นเก่าค่ะค่ะกันไปนะคะ รุ่นนี้ตัวสีน้ำเงินค่ะ เป็นสินค้ารุ่นใหม่นะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่สีเดียวแล้วค่ะ เป็นชุดราตรียาว ความเก๋ของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มีประดับเพชร ด้านตรงสายด้านข้างนะคะ แล้วก็ไล่มาด้านหลังค่ะ ตรงสายบ่าก็คือไล่มาด้านหลัง แล้วก็ยาวลงมา อย่างนี้ค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็มีเป็นสบาย ยาวมานะคะ ตรงหาง แล้วก็มีเป็นสบายยาวลงมาตรงนี้ค่ะ กุยกลายดูเป็นคล้ายๆหางปลาไกลๆนะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็นเกาอกยังเป็นรุ่นที่ขายดี ขายได้เรื่อยๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีสีชมพู shocking pink เหลืออยู่ สินค้ายังมีสีชมพู shocking pink เหลืออยู่ที่สาขาราชเทวีนะคะ แล้วก็มีน้ำเงินเหลืออยู่ที่หัวลำโพง สีครีมเหลืออยู่ที่สาขาลาดพร้าวนะคะ เป็นงานซิปหลังค่ะ ใส่ออกมาทรงเป๊ะมากค่ะ รุ่นนี้ทำให้ดูมีเอวกันเลยทีเดียว ส่วนรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้หลงเหลืออยู่แค่สีเดียวนะคะ เป็นสีครีมอ่าเป็นสี ฟ้ามินนะคะ เป็นชุดราตรียาว เหมาะสำหรับสาวๆที่ตัวเล็กนิดนึง นะคะ ใส่ออกมาก็จะดู เป็นงานซิปหลังเช่นเดียวกัน ดูเอวคัดกิ่ว แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ยอดนิยม ฮอตฮิต เป็นตัวลูกไม้เกาะอกนะคะ หางปลา เห็นไหมคะ ทำเป็นตัวลูกไม้แล้วก็จบชาย สวยมากเลย แล้วก็มีโบที่เอวนะคะ แล้วก็เข้าโครงตรงอกให้ ทำให้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสาวรูปร่างเล็กไม่มีหน้าอกเลย ใส่ออกมาก็ทรงจะดูดีมากๆนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆก็ยังมีให้ดูกันเยอะแยะอยู่ ยังไงก็แวะมาเที่ยวสาขาราชเทวีกันบ้างนะคะ สอบถามเส้นทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ